นี่ สวัสดีจ้า มาดูสวนมะเขือบัดนี้ มะเขือกับมะพริกปลูกเสมกันใต้ห่มมะทันนะจ้ะ
ถ่ายเอาเนี่ยมะเขือใหญ่
เออท่ายยุ่นดิ <laughs> มะเขือน้อยบ้างไงพี่น้องเอ้ยซ้ำโมเก่ง <laughs> นี่
อีน้อยเอาเด้อ
อ่า อันนี้ มากน้อยขนาดมากน้อยนี่นี่ เอาไปต้มเนียนเนาะ ต้มมะเขือเนียน เบิ่งเลย น่ะว่ามีครบมืดปลูกมะทันพร้อม ปลูกมะพริกน้ำ โอ้ยมะพริก ปลูกมะเขือนี่ส่วนอันนี้มะเขือปลูกต่อกันนะ ปลูกอยู่ใต้ห่มมะทัน กำลังใหญ่ออกไปพุ่นทางพุ่น ปลูกขยายออกไปเรื่อยๆ มันออกหลายๆเราก็เก็บไปขายเนาะ มะเขือก็เก็บไปขายมะทันก็เก็บไปขายมะพริกก็เก็บไปขาย ก็ได้กินพร้อม อืมต้นนี้ดกดกมะพริก มะเขือ พามาดูมะเขือใหญ่ นี่พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆมะเขือ ปลูกแซมซะกันกับมะพริก เก็บมะทันน้ำ มะทันกระดกดก มาเขียไง <laughs> ปานมาอือน้อยคือว่าล่ะ <laughs> เฮาปลูกดินทุ่งนามันงามเนาะ มันน่ะดินทุ่งนามันงาม อืม ดินเฮามันงาม มันมันเลยอันนั้นเนาะ ผสมผสานกันไปเลย มีทั้งมะทัน มะพริก มะเขือ มีครบ ผักอีตู้ผักสะแงะ <laughs> ครบหมดเลย อันแอม ด่างไว้พร้อมเพราะว่าเอาไก่มาเลี้ยงน้ำกันย่านไก่เข้าไปซับมัน เนาะ เดี๋ยวนี้กระดกอยู่